มาจากถ้วยชามที่เขาไม่เอา <laughs> เราก็มาเล็มมาเจีย ของพวกนี้มันต้องชอบนะ ถึงบอกว่าหนูต้องเลือกของชอบนะ ถ้าหนูชอบก็หยิบไปคนละอันนะ คนละชิ้น <laughs> อมยิ้มเลย <laughs> เซรามิกนี่มันเอาแน่ไม่ได้นะ นิวยอร์กไทม์ไง
เออใช่
เขาเข้ามาสัมภาษณ์เสร็จแล้วเขาซื้อซื้อไปอันหนึ่ง แล้วทุกคนจะซื้อแบบเขาไม่มี
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครต้องการความยูนิคก็เชิญเลยนะคะ
ชื่อมาลัยค่ะ อายุแปดสิบแปด โอ้อีกสองปีเก้าสิบแล้วนะเนี่ย อยากจะลดอายุจังเลย ลดไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะมาจากของแตกๆ ของทิ้งขว้างแล้วมาตัดเนี่ย แล้วแล้วเขาเขาขุดเจอ เขารู้ว่ายายขายพวกนี้เขาเลยเอามา ไม่มีศิลปะนี่มองไม่เป็นสีนะปลาปลาทิ้งหมดเลยนะและทุกอย่างมีคุณค่านะ ลูกหลานเราได้เรียนแบบไอ้พวกหนูอยากเรียนแบบก็เรียนได้นะ เออ <laughs>
ถาดแรกนะคะ
ถาดแรกนี่นะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสว่างกะโลก
เนื้อจะเป็นเซเลดอนก็คือจะเป็นชามแตกทั้งหมดนะคะ
นี่หกร้อยปีค่ะ
ถาดที่สองนี่จะเป็นสมัยอะไรบ้างคะ
ถาดที่สอง สมัยเหม็ง เหม็งนี่สี่ร้อยปี
อันนี้เนื้อมันเขาเรียกว่าเนื้อพอร์เซเลนแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเนื้อมันก็จะแตกต่างกัน ต่อไปก็คือจะเป็นเชง
เชงนี่สองร้อยปี
อันนี้ก็คือตัวอย่างชิ้นกำไลที่ตัดออกมาจากชามเชงนะคะอันนี้จะเป็นของ
ของไม่เก่ามาก
ไม่เก่ามาก
ห้าหกสิบปี
ค่ะ
คนที่ทำไม่ชอบเนี่ยคงทำไม่ได้นะคนที่ไม่ชอบพอทำแล้วเก๊กซิมอ่ะมันมันมันต้องมาเล็มทุกอันอ่ะแล้วฝุ่นมันก็ฟุ้งอ่ะบางคนก็เลิกอ่ะอืมมันบอกเจ็บมือ
ช่างที่ทำให้คุณยายนี่บางคนก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะที่ทำให้
<laughs> ใช่บางคนก็ตาย ล้มหายตายจากก็มีคนฝีมือดีๆไปซะก่อนแต่หมดแล้วนะแค่นี้นะมีแค่นี้ ต่อไปก็คงร่อยหรอละก็ขายได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ สนุกสนุกอะอย่างที่ที่ยายว่านี่แหละ คนเดียวสองคนเนี่ยแต่วันนี้มาคนเดียวเนี่ยหนูเป็นคนที่สอง <laughs> ก็ดีนะคนสองคนก็ดียายว่ากำไรความสุขมากกว่านะไอ้ไอ้ขาดทุนนี่มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะปีหนึ่งปีหนึ่งก็ขายไม่ได้กี่ตังค์
เพราะว่าความรักที่เหมือนกับแบบแกผูกพันอะทำมาห้าสิบปีแล้วก็ยังทำต่อสนุกกับงาน เพราะว่าหนึ่งคือแกรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์กับสังคม และอย่างลูกค้าเข้ามาเนี่ยแกก็มีความสุขที่ได้สัมผัสกับลูกค้า ลูกค้าบางคนเข้ามาเนี่ยตั้งใจจะมาเยี่ยมคุณยายด้วย
อยู่เฉยๆนี่มันไม่ได้อยู่มันมันเหงาอ่ะดูแต่โทรทัศน์กินขนมกุ๊บกับนี่ก็ไม่ได้แหมเพื่อนเพื่อนหายไปหลายคนแหละแล้วเราก็ค้าขายก็สนุกนะเจอคนนู้นคนนี้มาทักทายเพราะว่าเราแก่แต่ไม่แก่เฉยนะเราแก่ที่มีคุณค่าสำหรับพึ่งให้ลูกหลานพึ่งพาแล้วลูกค้ามาเราก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเรามีค่าแต่พอนี่หมดแล้วเที่ยวหน้าก็ต้องรบกวนหนูนะให้หนิงให้หมิงเขาโทรตามหนูว่ายายเปลี่ยนอาชีพอะไรดี
เก้าสิบยังอยากเปลี่ยนอาชีพอยู่อะ
ไม่แน่นะอาจจะถึงร้อยนะ <laughs>